วัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม THAITRAIN HD นะครับผม ถ้าสงสัยว่าไอ้สามคนนี้คือใครก็ แป๊บ แยกด้านซ้ายด้านขวาไม่ออกอ่ะ โอเค ต่อได้ คนที่อยู่ตรงกลางนะครับคือ พี่ฟอร์ด คนใหญ่ในสมาชิกของเราเอง เท่ไหมล่ะ ส่วนคนที่อยู่ตรงกลางถัดไป ก็คือผมเอง หรือเรียกสั้นๆว่าติวก็ได้นะครับ เปิดชื่อมาตั้งนาน ส่วนคนที่อยู่ตรงกลางคนที่สามก็คือกัน มีช่องชื่อว่า BPNT นะครับ ส่วนพี่ฝาก็มีนะครับ แต่ผมบอกไม่ได้จำไม่ได้อะ <laughs> ก็ขอโทษนะครับ แต่ก็จบไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย